ค่ะคุณแม่วันนี้นะคะหนูจะมาเล่นเกมทายเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะคะยายหยิบมาเลยให้คุณผู้ชมดูด้วย
กับยา
อันนี้นะ อันนี้ค่ะ ชื่อมาโคโมะนะคะ ให้ยายดูเลยค่ะ
ไหน โอ้ เก่งมากค่ะถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนะคะเย้เป็นไงทุกคนเราเก่งไหม
อ้าว อันนี้
คามาโดะทันจิโร่ค่ะ
ไหน โอ้ เก่งมากค่ะ ถูกต้องค่ะ ทันจิโร่ค่ะ
เก่งเนี่ยทุกคน
เดี๋ยวนะ เป็นปีศาจนะคะ
โอเคปีศาจนะ
อันนี้เป็นปีศาจนะคะ
ทุกคนต้องรู้ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ปีศาจนะ อันนี้น้องของพระเอก
อะไร เหรอ
นี่ทันจิโร่คามาโดะทันจิโร่
อันนี้เหรอ
เนซิโกะ
นีซิโกะ
เนซึโกะ นี่นะเนซึโกะทุกคนต้องรู้อ่ะ ทุกคนรู้หมดอ่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
อันนี้คือง่ายมากเลยอ่ะ ทุกคน เอาเก็บไป
ไป เดี๋ยวนะ
เออยาย
อันนี้
ยายเราตอบไม่ได้สักตัวค่ะ
ไม่ได้ค่ะ อันนี้คือใครคะ
ไม่ได้นะ ท่านเกียวเมย์
โอ้โหเปิดดู
นะ ให้ดูให้ดูให้คุณผู้ชมดูเลยนี่นะคะ เป็นไงทุกคนเก่งไหม
โอ้โห เก่งมากค่ะ
<laughs> งูเอิงคือเก่งนะคะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ
อะไรอะไร
หาก่อน
คุณไปกันเลยนะ
ทายเด็กอัจฉริยะนะคะ ว่าตัวนี้คืออะไรคะ
โอ้โห อันนี้ง่ายมากเลยนะคะ ทุกคนใช่ไหม ใช่ไหมอิโนสเกะค่ะ
โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ
โอ้ ง่ายว่ะ
อ้าว
ใช่ไหมทุกคน
แล้วก็อันนี้
อะไรอ่ะ
อันนี้ค่ะ
อ๋อคืออะไร
นี่ค่ะ ให้เห็นแค่ลายนะคะ
เอิ่ม อืม กิยู
ฮะ
กิยู
โอ้เก่งมากค่ะทุกคนค่ะ
ทุกคน
กียูค่ะ
กิยูอาชิโร่หัวหิว
อ้าว อันนี้ใครคะ
ทุกคน อันเนี้ยคือแบบง่ายที่สุดอะคานายะนะคะ
ไหนคะ
เนี่ย
โอ้โหคานายะถูกต้องค่ะ
นี่นะคะคานายะถูกต้องนะคะ
ถูกต้อง โอ้โห อันนี้คือ
อันนี้แม่หนูเก่งไหม
ปีศาจอะเอาปิด
ฮะ
เยอะๆ
ไม่ใช่ปีศาจ
เหรอ
อ่ะ อันนี้ง่ายที่สุดในโลกในนี้เลย อาคอนจิ
ค่ะ ไหนทุกคนชื่ออาคากิใช่ไหมคะ
อาคอนจิ
ถูกต้อง โอ้โห เก่งมาก เก่งมากค่ะ
แม่จ๋าหนูเก่งไหม
เก่งค่ะ เก่งค่ะ อ้าว อันนี้ให้เห็นแค่นี้
ง่ายที่สุด
คือ
เอ็นมุก
เอ็นมุกเหรอ อุ้ย ถูกต้อ
ถูกต้องนะคะ
งเก่งมากค่ะ อุ้ยทำไมเก่งจังเลยหลานยาย นี่คือ
อืม อันนี้ไงที่ในนี้เลยอ่ะ
อ่า
เซนอิสุ
ฮะ
เซนอิสุ
เซนอิสุโอ้โห
เซนอิสุไม่ใช่เซนอิสุ
เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากค่ะเก่งมาก
เมื่อกี้อายหนูเมื่อกี้แม่จ๋า เมื่อกี้ยายพูดว่า
เอายายพูดไม่เป็นนะ
อะไร อ้าวอะไรอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะถ่ายลงนะ
อ้าว อันนี้ค่ะอันนี้ให้ตอบค่ะ
ไปเลย ไข่กาคุ
โอ้โห
เก่งไหม
ไข่กะคุ โอ้โห เก่งมากค่ะ
ยายนี่ยายต้องดูทุกตัวเลยใช่ไหม
เอายายไม่รู้เนาะ
<laughs> ต้องอ่าน ลุยอสูรข้างขึ้นอันดับที่สอง
โอ้โห เก่งมากเลยลุย โอ้โห
อสูรข้างขึ้นอันดับที่สอง
โอ้โห ต้องตอบอธิบายให้คนชมผู้ชมฟังด้วยนะคะว่าเขาคือตัวอะไรคะ
เป็นไงเก่งไหมคะ อะไรอะ
อันนี้
อาคาสะค่ะ
คืออะไรคะ เป็นตัวอะไรคะ
อาคาสะ
เป็นตัวอะไร
มันเป็นอสูร
เป็นอสูรอะไรคะ
ก็เป็นอสูรข้างขึ้นอันดับที่สอง
โอ้โห เก่งมากค่ะ โอ้โห
เป็นอสูรข้างขึ้น
อันนี้ ยายก็ไม่รู้
ฮะ
อะไรนะคะ
โดมะ เห็นไหมคะโดมะ
ไหน โอ้โหเก่งมากค่ะ
นี่โดมะชื่อโดมะ เดี๋ยวยายเราไม่รู้สักตัวนะคะต่อไปอาจจะมาทำคลิปให้ดูนะคะว่ายายเราจะตอบได้กี่ตัวเราตอบได้หลายตัวมากเดี๋ยวถ้ายายฮะ
ไม่รู้ อ่าค่ะ
มูอินจิโร่
โอ้โห ถูกต้องค่ะ
นี่นะคะ มูอินจิโร่นะคะต่อไปเราจะทำคลิปแบบ ถ่ายให้
อ้าว